สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปดูช่างทำคานนะครับตอนนี้ช่างได้หยุดไปแล้วนะครับหยุดปีใหม่ไปแล้ว วันนี้ผมจะพามาดูช่างก่ออิฐนะครับที่ทำคานไปแล้ว ก่อนหน้านี้ก็มีการเทลิน เสร็จ ใช่ดิครับก่อนอื่นก็คือขุดดินนะครับขุดดินตรงนี้ เพื่อทำร่องคาน แล้วก็มาเทลิน แล้วก็มา ก่ออิฐเพื่อทำเป็นคานนะครับเดี๋ยวผมจะพาดู ทุกซอกทุกมุมนะครับ เผื่อใครที่อยากรู้แล้วก็มีความสนใจนะครับ นี่ผมถือตลับเมตรมาด้วยเพื่อที่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ช่างทำได้ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าคานเรานะครับบอกก่อน คานเราก็คือ20 คูณ 40นะครับ ความสูงของบ้านเราก็คือ80เซนนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูเลย โอเคครับตอนนี้ นี่ครับช่างได้ทำการ ก่ออิฐ ส่วนฝั่งเสาฝั่งนี้ เพื่อที่ทำไม้แบบนะครับ เพื่อเอาไม้แบบมาประกบฝั่งนี้ ส่วนข้างในบ้านเป็นอิฐนะครับ ใช้เป็นก่ออิฐ นะครับถ้าใช้ไม้แบบทั้งหมด ก็แพงนะครับ ช่างว่าเอาอิฐก่อได้ สำหรับตรงมุมเสาตรงนี้นะครับสังเกตไหมครับตรงนี้เป็นรู ร้อยคานนะครับ ทางล่างและบน2รู เดี๋ยวผมลองวัดให้ดู ขนาดเสาของเรา นี่นะครับ ขนาดเสา15เซนส่วนขนาดคานจะเป็น20เซนนะครับ20เซน นี้ นะครับ คานจะหลบเข้ามาข้างในนะครับ20เซน ข้างนอกโผล่ออกมาไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าโผล่มา20เซนก็จะประมาณนี้ หรือจะอยู่กึ่งกลางเสาก็คือออกไปข้างละ 2.5 เซน ครับประมาณ 2.5 เซนก็ไม่ได้นะครับ คือจริงๆก็อยากจะให้อมเสานะครับแต่ หน้างานเราใช้เป็นเสา สำเร็จรูป เราก็ต้องทำเป็น นี่ครับ เอาเสาหลบเข้ามาด้านใน โอเคนะครับตรงนี้ เสาหลบเข้ามาด้านใน นี่ครับ ลักษณะเสา ฝั่ง ตรงนี้เป็นมุมเสานะครับตรงนี้จะเป็น คานกลางบ้านนะครับตรงนี้ช่างยังไม่ทันได้ขุดนะครับ ก็จะ ข้างในนี้ก็จะเป็นก่ออิฐ คู่กันไปนะครับอมเสาเข้าไป เดี๋ยวเรามาวัดดู ตรงนี้วัดให้ดู20เซน นะครับ ตรงนี้ผมวัดได้19เซนนะ ฝั่งนี้ นี่ ไม่รู้ช่างวัดยังไง <laughs> โอเคก็เซนหนึ่ง ก็น่าจะได้นะครับ เซนหนึ่ง ส่วนเสาฝั่งนี้ ผมวัดดูฝั่งนี้นะครับ คานฝั่งนี้ได้นะครับ20เซน เป๊ะเลย20เซน อ๋อ เสา นอกเลยนะครับริมนอกสุด นี้ โอเคฝั่งนี้ นี่เสา20เซน โอเคครับ ส่วนเสาฝั่งนี้ ก็20เซนนะครับ พอดีเป๊ะเหมือนกัน ตอนนี้ ได้เทดินด้านรอบนอกหมดแล้วนะครับ เสา15เซน นี่ครับ20เซน ไม้แบบก็จะอยู่ข้างใน นะครับ ข้างในฝั่งนี้ นี่ เห็นไหมครับ นี่นะ ชัดนะ โอเคครับชัด ถ้าวัดตรงนี้มันจะไม่ได้20เพราะว่า ช่างได้ก่อเหลื่อมเสาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เหลื่อมเสาตรงนี้เส้นหนึ่ง ถ้าวัดตรงนี้จะได้19 19แล้วก็19ครึ่งอะไรประมาณทำนองนี้ นะครับฝั่งนี้เหมือนกันนี่ครับ เพราะว่าเสา ช่างเผื่อไว้ฉาบนะครับถ้าไม้แบบมาก็จะ แนบตรง เสาตรงนี้นะครับ ก็จะ20เซนพอดีอ๋อเข้าใจถูกละ โอเค ตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นมุกหน้าบ้านตรงนี้ครับที่ช่างได้ ทำการขุดไว้เดี๋ยวมาทำอีกทีตอน หลัง ปีใหม่ครับ วันนี้ช่างหยุดไปแล้ว นะครับตรงนี้ เป็น กำแพงห้องนอน ผนังห้องนอน ครับ มาดูตรงกลางบ้านครับ ช่างได้ก่อไปครึ่งหนึ่ง ครับแถวหนึ่ง นี่ครับ เสากลางบ้านจะเป็นลักษณะแบบนี้ ทุกคนดู นี่ครับ คานเราก็จะอมเสานะครับ20เซนก็จะประมาณนี้ นี่จะอมข้างละ 2.5 เซน ครับ 2.5 เซนก็จะอมเสานี่เลย จะวิ่งโอบเสาไปเลยสำหรับเสาตรงกลางนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพามาดูตอนที่ ช่างร้อย เหล็ก12มิลนะครับ เหล็ก12มิลตัวนี้ครับ ตัวนี้ ที่ เราได้ซื้อมาตัวนี้ครับเหล็ก12มิลตัวนี้ เหล็ก4เส้นแล้วก็พร้อมเหล็กเสริมนะครับ มีเสาสำเร็จรูปของเรา สูง ตั้งแต่ใต้ดินจนถึง ระดับท้องอาแสนะครับ 4.9 เมตรนะครับตัวนี้ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ 2.8 คูณ 2 นะครับตรงนี้ ช่างก็ต้องขุดทำท่อ ประปาท่อถังแซกนะครับ ก็จะขุดตรงนี้ บ้านหลังนี้ใช้เป็น ถังสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ นี่ครับ ก็ ยังเหลืองานอีกเยอะอยู่เหมือนกันครับกว่าจะ ขึ้นคานสอดเหล็กคาน แล้วก็เทคาน ก็น่าจะใช้ประมาณอีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับกว่าจะขุดหลุมเตรียม ก่ออิฐทำเป็น แบบคานนะครับ นี่ อิฐตัวนี้ผมสั่งมาทั้งหมด300ก้อนนะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวช่างก็จะเรียก มาทางเจ้าบ้านนะครับว่าอิฐไม่พอ เราต้องซื้อเพิ่มอีกกี่ก้อน จริงๆซื้อมาไว้เลยก็ได้นะครับแต่ มันไม่มีที่เก็บครับ ที่เก็บมีค่อนข้างจำกัด นี่ครับ ตอนนี้เป็นฝั่งนี้ส่วนต้น นี่ครับต้นมะละกอ ลูกดกมาก ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าตอนที่ก่อกำแพง เดี๋ยวเราต้องจะเป็นต้องตัดนะครับเดี๋ยวค่อยปลูกใหม่เดี๋ยวพ่อแกปลูกใหม่นะครับ อันนี้หมวกช่าง <laughs> นี่ครับ คานก่ออิฐข้างในนะครับ ก่ออิฐข้างในเป็นแบบ ข้างนอกก็จะเป็นไม้แบบนะครับ เดี๋ยวตอนประกอบแบบอีกทีเดี๋ยวผม ทำคลิปให้ดูนะครับ ตรงนี้ เป็นข้างหน้าบ้านข้างๆบ้านนะครับ นี่ช่างได้เทดินลงไป เดี๋ยวผมถ่ายคลิป นี่ครับทำได้ เกือบน่าจะเกือบครึ่งแล้วครับเดี๋ยวช่างมาทำอีกตอนปีใหม่ก็ น่าจะได้เทคานแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ